Check the mic and make sure it sound right, boy.
Sound right, boy.
สวัสดีครับ เจอกันกับพีพีนะครับ กับผมพ่อบ้านหน้าหนวดนะครับ วันนี้อยู่กับพี่หนึ่ง
ครับผม
พี่หนึ่งแนะนำตัวหน่อยครับ พี่หนึ่งอะไรเอ่ย มีชื่อช่องไหม
หนึ่ง เกียร์แปดโกด
เกียร์แปดโกดนะครับเป็นช่องผีเนาะ
ครับ ช่องผีครับ <laughs> ครับผม
<laughs> แต่ชอบยิงปืน นะครับ วันนี้ก็พี่หนึ่งก็คุ้นเคยกันประจำที่นำเดย่า
ครับ ครับ
ตัว Lion X แล้วก
ครับ ซีแซด
็ซี แซด พี สิบ ซีมาให้ผมได้ทำการรีวิวนะครับ
ครับ ครับ
ส่วนนั้นก็โอ้ ซี แซด พี สิบ ซี คนดูเยอะเป็นแสนเลย
ครับ
เออ แต่ปืนดีเนาะ
ดี ดีครับดี
เออ วันนี้มาพี่หนึ่งก็จัดมาอีกค่ายหนึ่งก็คือ Glock นะครับ
ครับ
นี่ นี่เลย เดากันออกไหมว่า Glock อะไร
<laughs>
กล่องสีนี้มีไม่กี่ มีไม่กี่รุ่นที่มีกล่องสีนี้นะครับ
ครับ ครับ
มี Glock สิบเก้า เอ็กซ์อ่า
ครับ
แล้วก็ตัวนี้เป็น Glock สิบเจ็ด
ครับ
นะครับ ตัวนี้ก็คือ Glock สิบเจ็ด French Army หรือว่า
ครับ
Glock สิบเจ็ด เอฟ อาร์นะครับ
ครับ
อ่ะ เรามาดูตัวปืนกันดีกว่านะครับ ว่ามีอะไรบ้าง อ่ะ แกะให้เดี๋ยวพี่หนึ่งแกะนะ เดี๋ยวผมลองดูนะ อ่า เดี๋ยวผมลองย้ายกล้องมาตรงนี้ ลองดู อ่า นะครับ วันนี้ก็มาทำการรีวิวกันนะครับ ที่สนามนะครับ มาดูตัวปืนกันนะครับ โอ้ สวยงามนะครับทุกคน นี่เลย แบบเรียบแบบนี้เลยนะครับ อ่า มาขออนุญาตเคลียร์ปืนก่อนนะครับ พี่หนึ่งหลบหลังแนวนะครับ อ่า นะครับ นี่สวยๆนะครับ Glock สิบเจ็ด French Army หรือว่า Glock สิบเจ็ด เอฟ อาร์ นะครับ ไม่มีลูกในรังเพลิงนะครับ ด้านไกลเป็นทิศทางที่ปลอดภัยนะครับ ตรงดูหน้าแนวนะ โอเคครับ อ่ะ ปืนปลอดภัยนะครับ นี่เลยนะครับ Glock สิบเจ็ด French Army หรือว่า Glock สิบเจ็ด เอฟ อาร์ นะครับ สวยๆเนาะ สเปคตัวปืนตัวนี้คร่าวๆนะครับ ปืนความยาวลำกล้อง สี่จุดสี่เก้า นิ้วนะครับ มาพร้อมกับลำกล้อง Markman Barrel ที่สำคัญนะครับ มีการคราวหน้าปากลำกล้องนะครับ ตรงนี้นะครับ ลองดูนะ นี่เพิ่มความแม่นยำให้กับตัวปืนเข้าไปอีกนะครับทุกคน
It sound right, boy.
สไลด์นะครับด้านหน้านะครับมี Front Serration นะครับ ตรงนี้นะครับมีสุดเร่งนะครับเป็น dot สีขาวนะครับทุกคนแล้วก็สามารถที่จะเรืองแสงได้ด้วยแต่อันนี้ต้องอ่าส่องไฟชาร์จให้เขานะครับนี่ถ้าตอนกลางวันเนี่ยจะเป็นสีเขียวๆหน่อยนะทุกคน อ่าอย่ามาตรงนี้นะครับตัวนี้ก็เป็น serration ด้านหลังนะครับนี่ serration ด้านหลังนะครับสุดหลังก็เป็นสุดหลังรูปตัว U นะครับทุกคนประมาณนี้นะครับ ศูนย์แรกกับศูนย์หน้าเป็นศูนย์เช่นเดียวกันนะครับศูนย์ที่เรืองแสงได้ในเวลากลางคืนอันนี้ก็ต้องอาศัยการชาร์จแสงจากช่วงกลางวันนะครับ อ่าตอนนี้มี front station ด้านหน้านะครับเป็นลายดิ่งนะครับด้านหลังนะครับนะครับแล้วก็ตรงนี้เป็น อ่าขอล้างปอกนะครับแล้วก็เป็น indicator ได้ด้วยนะครับสำหรับเวลาที่ ต้องการเช็คลูกนะครับเวลาทำมีลูกเขาจะมีดีดตรงนี้ดีดขึ้นมานะครับสามารถระบุสถานะได้นะครับ แล้วก็ คานค้างสไลด์นะครับมีสองฝั่งนะครับฝั่งซ้ายฝั่งขวานะครับทุกคนอันนี้เป็นเหลี่ยมเพชรเรียบร้อยนะครับทุกคนนี่ประมาณนี้สวยๆนะนะครับ สำหรับสีของเจ้าตัวสไลด์นะครับก็เป็น เอ็น ดี แอล ซี Coating นะครับนะด้านหน้านะครับ ด้านหน้าของรางนะครับเป็นด้านหน้าของเฟรมนะครับ เป็นรางติดอุปกรณ์นะครับติดไฟฉายติดเลเซอร์นะครับนี่ใต้กล่องไกมีการ undercut เล็กน้อยนะครับแล้วก็ อันนี้เป็น Glock Gen ห้าแล้วนะครับไม่มีร่องนิ้วนะครับทุกคนนะครับแล้วก็มีลายกันลื่นที่จับได้ถนัดมือนะครับทุกคนสวยงามมากนะครับ ประมาณนี้นะครับ ใกล้นะครับ เหมือนระบบ Glock เดิมเลยนะครับเดี๋ยวผมจะวัดน้ำหนักไกนะครับให้ดูนะ ก่อนที่จะยิงนะครับทุกคน ว่าไกอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะครับ นะเอาหน้าไกแล้วกัน เมื่อกี้อยู่เราห้าปอนด์ครึ่งนะประมาณนี้ห้าปอนด์ครึ่ง อ่ะอีกครั้งหนึ่งนะครับอีกครั้งหนึ่งลองดูนะ อีกครั้งหนึ่งนะครับไกลอยู่ราวห้าปอนด์ครึ่งนะครับทุกคน ฝั่งนู้นเป็นหน้าแนวนะครับปลอดภัยนะครับ ลองวัดดูกันเลยตรงนี้นะห้าปอนด์ครึ่งนะเมื่อกี้ อ่า มาลองดูนะประมาณนี้นะครับห้าปอนด์ครึ่งนะครับ อ่า ถัดมานะครับเป็นด้านเฟรมนะตรงนี้ก็จะมีห่วงกันตกคล้ายๆของ Glock สิบเก้า เอ็กซ์ นะครับตรงนี้ช่วยในเรื่องของเจ้าหน้าที่นะครับเจ้าหน้าที่ท่านที่ปฏิบัติหน้าที่อาจจะมีภารกิจที่จะต้องวิ่งนะครับ ร้อยไว้กันตกได้นะครับทุกคนสำหรับร้อยไว้นะครับเวลาที่ปฏิบัติหน้าที่เกี่ยวกับอะไรเนี่ยปืนหลุดจากซองแล้วนะครับก็ยังมีเชือกร้อยนะครับ ติดไว้ตรงนี้นะครับอันนี้สามารถถอดได้นะตรงนี้ก็กดสลักลงแล้วก็ถอดได้สำหรับท่านที่ไม่ชอบนะครับทุกคนนะ สำหรับแมกกาซีนนะครับให้มาสามตัวนะครับตัวนี้ก็มีลิ้นสีแดงนะครับชัดเจน บ่งบอกสถานะยิงลูกหมดขึ้นลิ้นสีแดงชัดเจนเลยนะครับแล้วก็ตัวนี้บรรจุอยู่สิบเจ็ดนัดนะครับ นี่เป็นสี Coyote Tan นะครับ Glock สิบเจ็ด ตัวนี้ครับเป็น Glock สิบเจ็ด Gen ห้านะครับตัวแรกนะครับที่เป็นสี Coyote Tan แบบนี้นะครับแล้วก็เป็นสี two-tone นะเป็นความพิเศษเลยนะครับตัวนี้ต้องเล่าประวัติคร่าวๆคือทางกองทัพฝรั่งเศสได้เซ็นสัญญากับทาง Glock นะครับนำทำการผลิตปืนตัวนี้ออกมานะครับ เจ็ดหมื่นห้าพัน กระบอกนะครับและยังผลิตออกมาให้ประชาชนได้ครอบครองได้ด้วยเป็นรุ่น Limited Edition นะครับตัวนี้ก็ ไม่ทราบจำนวนเด็ดแน่ชัดว่าเท่าไหร่นะครับแต่ก็มีเท่าไหร่ก็เท่านั้นเลยเพราะว่าเป็นรุ่นรุ่น
ครับ
Limited Edition นะครับ ประมาณนั้นนะครับทุกคนนี่ สวยๆนะครับทุกคน สวยมากสวยมากเดี๋ยววันนี้เราก็จะไปทำการยิงทดสอบกันนะครับเดี๋ยวไปที่ระยะสิบเมตรก่อนนะครับทุกคน โอเคครับพี่หนึ่งเราจะทดสอบกันนะครับพี่หนึ่งซื้อลูกอะไรมาเนี่ย
เอ็น อาร์ ซี ครับ
เอ็น อาร์ ซี หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ เกร
ครับ
เข้ามาดูพี่หนึ่ง พี่หนึ่งให้ผมรีวิวลูกจริงเลยเหรอ
<laughs>
โอ้โห
จัดเลย
ห้านัดนะครับ ระยะนี้นะครับด้วยความที่เป็น GLOCK สิบเจ็ดเขาจะมีความที่ยิงได้นุ่มนวลกว่าปืนที่สั้นกว่านี้นะครับ
ครับ
ถ้าเป็นสามหกห้าหรือ GLOCK สี่สิบสามเนี่ยจะมีแรง recoil ที่เยอะกว่านี้เดี๋ยววันนี้มาลองลูกจริงกันนะครับ นะครั้งแรกเลยกับสิบเจ็ด เอฟ อาร์ ไม่ต้องซ้อมเนาะ
ครับ
ซัดเลย
ซัดเลย
โอเค โคตรจะเลียว เห็นได้ชัดว่าแรง recoil เขานุ่มนะผมรู้สึกว่าลูกจริงก็ยังนุ่มนะ
ครับ
เออเดี๋ยวไปดูกลุ่มกระสุนกันในครั้งแรกนะครับ โอ้โห นะยิงหลุดไปเองนัดหนึ่งด้วย <laughs> กลุ่มกระสุนก็ใช้ได้นะอันนี้แบบไม่ต้องซ้อมเลยครั้งแรกเลยนะ นี่ เอาสิบเจ็ด เอฟ อาร์ นะครับ เดี๋ยวขอลองยิงแม่นยำช้าๆอีกชุดหนึ่งลองดูว่าจะได้ขนาดไหนครับ ต่อไปนะครับก็ ลองยิงอีกครั้งหนึ่งนะครับเมื่อสักครู่ ยิงเจิมไปแล้วครั้งแรกเลยกับน้ำหนัก ห้าจุดห้า ปอนด์ ถือว่ายอดเยี่ยมเลยนะครับทุกคน วันนี้ก็ ลองซ้ำอีกเป้าหนึ่งเพื่อความชัวร์นะครับเพื่อความชัวร์เนาะ เผื่อมือผมอาจจะยังไม่นิ่งเท่าไหร่นะครับทุกคนมา แม่นไหม แม่นไหม
ฮะ
แม่นไหมถามจริง
สุดยอด
ยิงแบบไม่พักเลยนะ
ครับ
ดอกเดียวเลยนะไปดูกลุ่มกัน
ครับ ไป
เออ ถ้าถ้าไม่นับว่าผู้ยิงนะพี่โคตรแม่นจริง ถ้าไม่นับว่าผู้ยิงยิงหลุดเองนะโคตรแม่นจริง
โอ้โห ดูกลุ่มโอ้ยแจ๋วแจ๋วพี่แจ๋วแจ๋ว
เออ เห็นไหม เออ สุดไหมระยะสิบเมตร
สุดสุด
ยังไม่สุด
ยังไม่สุดใช่ไหม
ผมขอสิบห้าเมตร ลองดู
ลองดู
ได้ก็ได้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร
ครับเอาแบบเป็นเป็นเหรียญเหรียญได้ป่ะวงกลมอย่างนี้เอาให้หลุดออกเลยได้ป่ะ
<laughs> ไม่ได้ไม่ได้ผมก็ยิงประมาณนี้แหละเออโอเคพี่ลองดูสิบห้าเมตร
<laughs> ครับ
นะ
อ่ะ
โอเคครับระยะสิบเมตรผ่านไปแล้วต่อขยับต่อไปขยับมาสิบห้าเมตรลองดูนะครับขออนุญาตเติมของก่อนนะต้องกินกาแฟก่อน
ครับ เอาเอาให้เหมือนเดิมนะพี่เอาให้อยู่ในวงเหมือนเดิมเลยนะ
ไม่ไม่ไม่เดิมหรอก
<laughs>
ไม่ <laughs> เหมือนเดิมหรอก
หรือแบบยิงให้เข้าเหมือนเหมือนเหรียญห้าเลยอะเอาอย่างนั้นเลย
อ๋อ ผมไม่ได้เก่งขนาดนั้น
บ๊อบลีสเลกเกอร์
ยิงปืนยังแพ้เด็กเลย <laughs> แพ้เด็กจริง ดูกลุ่มกระสุนเป็นหลักนะครับ
ครับระยะ
พี่เขาก็เล่นสลูกจริงไม่ให้เรายิงเลย สุดยอดนะครับนับถือน้ำใจพี่หนึ่งจริงนะครับ มาระยะสิบห้าเมตรนะครับลองดูกัน
It sound right, boy. Check the mic and make sure it sound right.
อืม โอเคไปดูกลุ่มกันพี่ ผมว่าก็พอได้อยู่นะแต่ว่าผมมาสั่นๆไปเอง เนี่ยกลุ่มก็อยู่ราวๆนี้ นี่
อืมแต่ยังอยู่ยังอยู่ในในนี่อยู่
เดี๋ยวจะยิงอีกรอบหนึ่งคือยิงเข้าตรงนี้
ครับ
หรือไม่ก็เข้าตรงนี้
ครับ
จะทดสอบว่า ถ้าเราเมื่อกี้พอศูนย์มันเข้าไปสีดำอ่ะมันจะไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่
ครับ
ถ้าระยะสิบเมตรอ่ะมันเล็งจี้ได้แต่พอมาเป็นสิบห้าเมตรอ่ะ
ครับ
ถ้ายิงสีขาวจะดีกว่าฉะนั้นเขาจะปรับไปนั่งแท่นแต่ตัวนี้มันปรับไม่ได้
ครับ ครับ
อย่างไม่ต้องตัดนะพี่รันยาวเลย
ครับ
ผมจะลองเล็งเข้าตรงสีขาวนะพี่ แล้วก็จะดูกลุ่มกระสุนเพราะว่าอย่างที่บอกพอเล็งเข้าสีดำอะศูนย์มันเกิน
ครับ
ศูนย์กับเป้ามันเกินกันลองดูนะครับ พอเล็งเข้าสีขาวแล้วจะยังมีความแม่นยำอยู่ไหม
ครับ
นะครับพูดง่ายว่าเห็นศูนย์ชัดๆแล้วก็ลองยิงดู
ครับ
นะ โอเค
It sound right, boy.
อืมกลุ่มก็ดีขึ้นเดี๋ยวก็พอๆกัน ไปไปดูกลุ่มกัน วันนี้เอาให้สุด
<laughs>
มันมีสิบห้าแล้วใช่ไหมเดี๋ยวไปยี่สิบห้าต่อ
ครับ ครับ
<laughs> พี่จะได้หายข้องใจว่าปืนดีไหม
<laughs>
อ่า กลุ่มก็ประมาณเนี้ย คือ กลมๆประมาณเนี้ยสิบห้าเมตรนะ
ครับ
เดี๋ยวถ้าขยับมาก็อยู่ในเก้าหมดเลย
ครับ
อ่าโอเคครับผมเดี๋ยวไปยี่สิบห้า
ครับ ไป
ต่อไปก็เอาเอาให้สุดระยะเลย
<laughs>
ยี่สิบห้าเมตรกับ Glock สิบเจ็ด
ครับพี่
นะครับ ยิงไม่เข้าไม่ต้องโทษอะไรโทษคนยิง <laughs> ไป ลองดูกันนะครับ ยี่สิบห้าเมตรมา โอเค ได้เท่าไหนก็เท่านั้นแหละครับยี่สิบห้าเมตร เดี๋ยวเผื่อกระสุนไปไว้ ยิงเร็วด้วย เดี๋ยวไปดูทีเดียว
ครับ
ไปครับพี่ ผมเป็นปืนที่สุดมากคือเขายิงได้นุ่มนวลมากพี่ สุดยอดจริงๆยิงได้นุ่มนวลจริง
มันรู้สึกเหมือนไม่ได้แบบไม่ไม่เหมือนยิงก๊อกทั่วไปอะ
เออ
มันเวลาเราเราเรานั่นน่ะมัน ให้ความรู้สึกแบบแปลกๆไงก็ไม่รู้
นัดนัดแรกเข้าสิบครับ
ครับ
นัดต่อไปเริ่มสั่นแล้ว <laughs> อันนี้นัดแรกรู้เลยนัดแรกเนี่ย
อ๋อ ครับ เฮ้ยถือว่าโอเคพี่กลุ่มดีอยู่หลุดอันเดียวเอง
ก็กลุ่มประมาณนี้ เออถ้ายิงก็อยู่ในดำทั้งหมด
ครับถือว่าดีอยู่ได้อยู่
โอเค เดี๋ยวต่อไปผมขอทดสอบ recoil เลยแล้วกัน
ครับ
ที่ระยะนี้จะยิงต่อเนื่องเห็นศูนย์แล้วยิง ที่เจ็ดหลานะครับ ฝั่งด้านขวา เอาเลย
อ่ะ
ถ่ายด้านนี้ก็ได้พี่จะได้เห็นกระสุนกระเด็นหน่อย เอานะ
ครับ
โอเคเห็นศูนย์แล้วยิงเลย
ครับ
มา <laughs> จะบอกว่ามันดีว่ะ
เฮ้ยแจ๋วแจ๋วพี่แจ๋วโอ้โหอย่างนี้สุดยอดแล้วเนี่ย
มันดีว่ะ เนี่ยมันดีจริง
เนี่ยสองฮะ
เออ
เข้ารูเดียวไอ้จุดเดียวกันเลย
เนี่ย อันนี้คือเห็นศูนย์แล้วยิงเลย
ครับ
กูพี่โคตรโชคดีเลยได้ปืนกระบอกนี้มาคือสุดจริง เออนี่ก็กลุ่มระยะยี่สิบห้านะ
ครับ
ก็บายเข้าไปหน่อยก็อยู่ที่ผู้ยิงเนี่ยเพราะว่าผู้ยิงไม่ได้นิ่งพอขนาดนั้นนะครับ
ครับ
อันนี้ก็เจ็ดหลายิงแบบ ยาวๆเลยปั้ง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 เลยนะครับ
ครับ
ดีพี่หนึ่งดี ชอบชอบชอบ
<laughs>
เออชอบชอบ
ครับ
ขอได้ไหม
ครับ
<laughs> ก็ให้ทางพี่หนึ่งเจ้าของปืนได้ลองยิงนะครับนี่เจ้าของปืนของเรา
ครับ
ไป ยิงไม่ไกลมากนะครับระยะเจ็ดหลานะ อ่าไปพี่ค่อยๆไป ค่อยๆเดินไกลพี่ค่อยๆเดินไกล ไม่ต้องรีบ
Check the mic and make sure it sound.
อ่า โอเคเปลี่ยนแมกกาซีนยิงต่อเลย ต่อไปขอแบบต่อเนื่อง โอเคเคลียร์ปืน ทางสไลด์ สวย ก็ ก็โอเคเลยพี่ถ้าเป็นการป้องกันตัวก็ถือว่ายิงดีมากๆเลย
ครับ
นะครับ
อืม
นี่ สมมติว่าตาใครตามมันนะ
ใช่ครับ
อ่าศูนย์ใครศูนย์มันนะ
ครับ
สุดยอดพี่หนึ่งสุดยอด
<chuckles>
ขอบคุณครับ
ครับ
โอเคครับก็จบลงไปแล้วนะครับกับเจ้าตัวนี่ครับ GLOCK สิบเจ็ด French Army หรือว่า GLOCK สิบเจ็ด FR
ครับ
ทางพี่หนึ่งเป็นไงบ้างพี่ชอบไหม
ชอบครับเพราะแต่แต่ตรงนี้ผมผมยิงเพิ่งยิงมาไม่ถึงร้อยนัดนะ
เออ ไม่ถึงร้อยนัด
ใช่ครับ
โหปืนใหม่ๆเลย
เนี่ย อันนี้น่าจะเป็นกล่องที่สาม
อ่าฮะ
ครับ
ยิงกับกระสุน เอ็น อาร์ ซี นะครับนี่หัว เอฟ เอ็ม เจ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ เกร
ครับ
โอ้ลูกจริงก็ recoil ผมว่าผมรู้สึกได้ว่ามันไม่ได้หนักหน่วง
ครับ
มันนุ่มนวลมากๆเลย
นุ่ม ครับ
นะครับ ยิ่งได้เป็นตัว Limited Edition ด้วยก็คือแบบ แจ่มมากเลยอ่ะ
<chuckles> ไม่กล้าแต่งเลยแบบขอเป็น original เดิมๆเลย
เออ ขออย่างนี้เลยเนาะ
ครับ
<laughs> สุดยอดพี่สุดยอดอันนี้ ได้มาเท่าไหร่เลยพี่
สามเก้า
สามเก้า
ครับ
อ๋อของอะไรนะ
ตำเอ่อตำรวจ
อ๋อโอเคพี่ประมาณนั้นประมาณนั้นนะครับ
สสวัสดิการตำรวจครับ
สรุปคือกลุ่มระยะสิบเมตรก็ทำได้ดี
ครับ
สิบห้ากับยี่สิบห้าถ้าผมนิ่งกว่านี้ก็ยิงได้ดีกว่านี้นะครับประมาณนี้อยู่ที่ผู้ยิงล้วนๆนะครับตัวปืนเนี่ยผมฟันธงเลยว่าดีอยู่แล้วนะครับ
ครับ ครับ
จับถนัดมือ
ครับ
ergonomic มือดีมากแล้วก็ไกลดีเลยไกล ห้าจุดห้า ปอนด์นี่คือทำได้ smooth มาก
ครับ
เมื่อกี้ไม่มีได้ขึ้นได้คลาดเลยนะ smooth ไปเลย
ครับ
เออดีดีดีครับสมกับ สมกับเป็น French Army นะครับทุกคนอ่าก็ประมาณนี้ครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณพี่หนึ่งนะครับเกียร์แปดโกดนะครับ
ครับผมขอบคุณครับ ครับ <chuckles>
จริงๆอยากจะไปร่วมช่องกับพี่ด้วยแต่ไม่ไหว
ไม่ไหวใช่ไหมมัน
<laughs> ใช่ใช่ไม่ไหวไม่ไหว
<chuckles>
ท่านใดอยากจะมีความรู้สึกตื่นเต้นอยากจะตื่นเต้นอยากจะลองอะไรแปลกๆใหม่ๆก็ไปหาพี่หนึ่งได้เกียร์แปดโกดนะครับ
ครับ <laughs>
รับรองว่าท่านจะไปถึง
<laughs>
<laughs> ถึงจุดสุดยอดได้แน่นอน
พี่เลนพี่เลนไปกับผมผมเล่นพี่เลน
<laughs> โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้ประมาณนี้นะครับกับเจ้าตัว
ครับ ครับ
GLOCK สิบเจ็ด French Army นะครับ
ครับผม
ขอบคุณครับ